งานวิถีไทบ้านหาแล้วเขาก็มาเฮ็ดกินครับ อันนี้ นี่ครับเขาสกัดสารพิษไซยาไนด์ออกเขาก็สามารถที่จะ เอามากินได้เขาก็แกะไม้ใส่บักอื้อ แล้วก็ใส่ปลาแห้งน้ำครับ ซิมมึงเนาะจากที่ว่ามันขมนี่เป็นจั่งใด จากอันนี้กันครับ ตามสไตล์เขาครับ หามาแล้วเขาก็ไม่กินครับ ไปใส่นอกปลาหมอทางดำบ่เห็น นี่แหละครับคือสารพิษละลายออกในรูปของ น้ำเป็นสารละลาย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ มื้อนี้เฮาสิมา สกัดสารไซยาไนด์นะครับ สารพิษไซยาไนด์ออกจากอาหาร ของเฮานะครับ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินข่าวว่า มี นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามครับ รับประทานสารไซยาไนด์ ที่ อาจจะผสมกับกาแฟหรือว่าสารเครื่องดื่มอย่างสักอย่างนะครับเนาะ ท่านผู้ชมรู้บ่ครับบ้านเฮาก็มีสารไซยาไนด์ที่อยู่ในอาหาร ที่เฮา บ่ฮู้มาก่อนหรือว่าผู้ใดฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับ มันสิมีในอาหารบ้านเฮามีหยังแหน่ครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งครับไปตามไปเบิ่งครับไป อันดับแรกนี่แหละครับใกล้ตัวเฮาที่สุดนี่แหละครับ ก็คือ หน่อไม้เนี่ยแหละครับนี่ ท่านจะบ่ฮู้ว่าหน่อไม้นี่มันมีสารไซยาไนด์ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็สูงครับนี่ หลายคนบ่ฮู้หลายคนอาจจะฮู้ครับ ทั่วทั่วทั่วโอ้โหล่ะเบลอเธอเบลอท่าเลย นี่แหละครับ สารไซยาไนด์ที่อยู่ใน อาหารบ้านเฮาครับ ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็สูงครับ ถ้าผู้ใดรับประทานเข้าไป ในจำนวนที่หลายๆครับที่คน อาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับ เพราะว่าในหน่อไม้นี่สารไซยาไนด์เข้มข้นนะครับเพราะไซยาไนด์นี่สารพิษตัวนี้ มันสิไปปิดกั้นออกซิเจน ไปจับเลือดแดงครับ ทำให้ออกซิเจน ไปเลี้ยงสมองบ่ได้ให้เขา เสียชีวิตได้นะครับ โดยเฉพาะผู้ใดสิมักไม่สดนะครับเนาะโอเค ไปเบิ้งอีกอันนึงครับสดนะครับ นี่ก็มีกันครับนี่ มีกันนี่กับไซยาไนด์กันครับนี่ ว้าว อุ้ยมีนอนึงครับ อันนี้ครับนี่สำหรับ ผู้ใดมัก นะครับมักกินหน่อไม้ บ้านเอิ้นก้อยเนาะเพิ่นนี่ใส่หน่อไม้เหี่ยวนี่นะก้อย นี่ครับนี่ ท่านผู้ชมเคยกินมาครับก้อยหน่อไม้เหี่ยวเอาไปก้อยเนาะ มันสิมีรสชาติขมๆเพราะว่าก้อยนี่เพิ่นสิแค่เผาซื่อๆนี่ครับ นี่อีกอ่ะ นี่ครับนี่ นี่อีกตัวนี่เด้นอนึงไง วัวล่ะ มีบ่ว่ามัน มีอีกบ่บอกให้มีอีกเด้ เอาละเอาแค่นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเฮาสิไปทำการสกัด สารพิษไซยาไนด์ออกจากอาหารยอดฮิตของบ้านเฮาครับไปเฮาไปเบิ่งว่ามันมีวิธีการอย่างไรไป ขอบคุณ อันดับแรก เอากับ ควันนั่นสิครับโอ้มันคือควันซะน้อยนะเอากับ ดังไฟนะครับหรือว่าไฟครับ ดังไฟให้มันฟดรัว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 เอาเบิ่งมันฟดไป โอ้ยยังบ่ฟดดีครับบ่เป็นหยัง แล้วเฮาก็สิ ดังให้มันฟดฟดตัวกันเฮาก็ ทำการ ทำแหละแฉะชะแฉะชะนะครับ น้ำมัน ครับเฮาอาจจะได้ง่ายๆ เพราะว่าท่านผู้ชม บ้านเฮาก็คือ อาจจะบ่ฮู้ว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮานะครับเพิ่นก็ว่า เอาน้อยไปต้มให้มันจืดนะครับเนาะ ให้มันจืดมันนั่นซะก่อน ค่อยเอามากินนะครับ โอ้ เอาละ อันนี้น้ำมันเหี่ยวบ้านเฮาเพิ่นเอาไปก้อยนะครับเพิ่นก็แค่เผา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 เอาไปเผาซื่อครับ แล้วก็ไปก้อยกินใส่เครื่องก็คือก้อยงัวไว้อย่างซี่ล่ะ เพิ่นเจ๊งหลายๆมุม ปั้นแล้วนี่เขาก็เอา ถ้ามันมีดินมีดอนเขาก็มาล้างออกนะ นี่แหละครับเขาสิสกัด อุปกรณ์เขาที่ทำการสกัด สารพิษไซยาไนด์ในอาหารเขาก็มี เตา <laughs> แล้วก็มีหม้อแล้วก็มีน้ำต้มฟดลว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 นะครับนะ น้ำต้มฟดแล้วเขาก็ ท่านผู้ชมมาเบิง หลังจากเขาใส่ความร้อนนะครับสกัดเขาโดยน้ำเป็นสารละลายครับเขาสิออก สีของไซยาไนด์นะครับสารพิษไซยาไนด์เขาสิออกสีเหลืองๆเนี่ยครับขึ้นน้ำ นี่ครับ พูดง่ายๆคือการต้มให้มันจืดเนาะครับเนาะ ต้มให้น้ำมันจืด อย่าไปกินดิบนะครับ ถ้าน้อยเขาปกติมันสีขาวๆสิ นี่เห็นบ่มันขาวๆถ้ามันสุกหรือว่าไซยาไนด์ออกมันจะมีสีเหลืองๆนี่น้ำมันเขาสิออกเหลืองๆนี่ครับเห็นว่าเหลืองๆเริ่มเหลืองละ คือว่า สารพิษไซยาไนด์เริ่มออกครับ นี่มันขาว ถ้าเขาซิมเบิง เขาสิซิมเบิงน้ำมัน มันจะมีรสขมริ้วเลยครับถ้ากินหลายๆมันปวดหัว มันปวดหัวเลยครับ ถ้ากินหน่อไม้สดหลายๆรู้สึกว่าปวดหัวอู้ปวดคักเพราะว่าเลือดมันไปแล่นเรื่องสมองบ่สะดวกสบายครับ เราก็ต้องต้มออก หลังจากเราต้มแล้วแล้ว เราก็หยินน้ำออก ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราสิหยินน้ำออก เราสิหยินออกเลยครับ คือหยินหยินหยินออก น้ำเขาสิเหลืองอุ้ยเลย นี่แหละครับคือสารพิษละลายออกในรูปของ น้ำเป็นสารละลายตัวที่ดีที่สุดสำหรับอย่างหนึ่งเนาะ นี่ครับ เราก็สิหน่อไม้เราเหลืองหุ้ยสิ หน่อไม้เราเหลืองหุ้ยแสดงว่ามันกินได้แล้วอู้ฮ้อนแท้วะ อุ้ยฮ้อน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  ตามสไตล์ครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านหาแล้วเราก็มาเฮ็ดกินครับ อันนี้ นี่ครับเราสกัดสารพิษไซยาไนด์ออกแล้วเราก็สามารถที่จะเอามากินได้เราก็แกงหน่อไม้ใส่บักอึแล้วก็ใส่ปลาแห้งนำครับ แต่ซิมเบิ่งเด้อจากที่ว่ามันขมๆนี่เป็นจั่งใด แซ่บอยู่ครับ จืด อันนี้คือกันครับ ตามสไตล์เราครับ หามาแล้วเราก็มาเฮ็ดกินครับ ไปไสน้อปลาหมอคางดำบ่เห็น บ่เป็นหยังครับ เราก็แกงใส่หน่อไม้ส้มนี่แหละ ปลากะแยงแกงซอยหน่อไม้ส้มครับแซ่บๆแซ่บบ่ แซ่บอยู่มาเด้อกินข้าวมา โอเคครับก็ พอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับการสกัดไซยาไนด์ จากอาหารที่อยู่ตามธรรมชาติเนาะครับเนาะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ